สวัสดีครับผู้สมัครไปทำงานอิสราเอลทุกท่าน ก็มาถึง อี พี ที่หกแล้วนะครับ ตอนแรกคิดว่าจะยังไม่ทำ อี พี ที่หกนะครับ เพราะคิดว่าเนื้อหาที่ทำมาตั้งแต่ อี พี ที่หนึ่ง จนถึง อี พี ที่ห้า ครบถ้วนแล้วนะครับ แต่หลังจากเข้าไปดูใน Facebook แล้วก็ในกลุ่มไลน์ที่ผมตั้งขึ้นหรือในช่อง YouTube เองก็ตาม ยังพบคำถามที่คิดว่าหลายท่านนะครับ มีข้อข้องใจอยู่ว่าทำไมถึงมีการรอพิจารณา ทำไมถึงมีการแซงคิวกันนะครับ ทำไมคนที่ลำดับคำขอมากกว่าได้รับการตรวจก่อนนะครับ แล้วก็ ห้า ตุลาคมเนี่ย ถ้ายังรอพิจารณาอยู่จะโดนตัดสิทธิ์ไหม หากไม่ผ่านผลการพิจารณาของเจ้าหน้าที่ไม่ผ่าน ยังพอมีสิทธิ์แก้ตัวหรือมีแนวทางอะไรที่เขาพอที่จะไปต่อได้ไหมนะครับ และประเด็นสุดท้ายที่จะมาพูดวันนี้คือ จะตรวจผลผ่านวิธีอื่นได้ไหม นอกจากที่เราจะต้องเข้าเว็บไปนะครับ แล้วก็ล็อกอินนะครับ มัน มันทำให้แบบเสียเวลาเนาะ เดี๋ยววันนี้จะมาแนะนำวิธีว่าจะดูผลยังไงให้เร็วขึ้นนะครับ ก่อนจะไปรับชมคลิปกันรบกวนกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับคนทำคลิป ถ้าพร้อมแล้วเราไปรับชมคลิปด้วยกันครับ จากที่ ที ไอ ซี Thailand ได้ขึ้น Facebook นะครับ ว่าสถานะผู้สมัครแต่ละประเภทมีอะไรบ้างนะครับ ก็จะมีทั้งหมด ห้า สถานะนะครับ หนึ่ง ก็คือสถานะรอพิจารณา สอง สถานะรอแก้ไข สาม สถานะยกเลิก สี่ สถานะไม่ผ่าน ห้า สถานะผู้สมัคร ทีนี้เรามาพูดในแต่ละประเด็นนะครับ ว่าสถานะรอพิจารณาคืออะไรนะครับ ส-, สถานะรอพิจารณาก็คือเป็นสถานะที่คำขอนะครับ ได้ถูกส่งจากเรานะครับ ไปหาเจ้าหน้าที่ แล้วเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจตามลำดับของช่วงเวลาที่คำขอถูกส่งเข้ามา เว้นไว้ตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายเรื่องคิวต่อไป สถานะต่อมาก็คือรอแก้ไข สถานะรอแก้ไขก็คือสถานะที่เจ้าหน้าที่ได้หยิบคำขอของเรานะครับ มาตรวจ แล้วพบข้อบกพร่อง แล้วเขาให้โอกาสแก้ไขนะครับ เจ้าหน้าที่ก็จะส่งคำขอนี้กลับไปให้คุณแก้ไข ส่วนจะแก้ไขยังไง ไปดูที่ อี พี ห้า นะครับ เพราะผมพูดรายละเอียดครบถ้วนแล้วนะครับ ผมจะไม่พูดตรงนี้อีกนะครับ ก็เอาเป็นว่าคุณต้องเข้าไปแก้ไขแล้วก็ส่งเรื่องกลับเข้ามาใหม่ สถานะต่อมาคือสถานะยกเลิก สถานะเนี่ยเกิดขึ้นจากที่คุณนะครับ ไปยกเลิกคำขอ การยกเลิกจะเกิดขึ้นได้ก็คือเจ้าหน้าที่ต้องส่งกลับไปให้คุณแก้ไขนะครับ แล้วมันจะมีเครื่องหมายลบว่าถ้าคุณต้องการยกเลิกมันจะยกเลิกได้ สถานะนี้เกิดขึ้นจากคุณเท่านั้นนะครับ ถ้าคุณกดยกเลิกเมื่อไหร่ ถ้าคุณยังประสงค์จะสมัครใหม่ ให้คุณกดเข้าไปสมัครใหม่ได้อยู่ แต่นะครับฟังดีๆ แต่คุณต้องสมัครภายในวันที่ ห้า ตุลาคมเท่านั้น โอเค สถานะต่อมาคือสถานะไม่ผ่านการสมัครนะครับ สถานะนี้คือสถานะที่เจ้าหน้าที่นะครับ ส่งกลับมาให้คุณแก้ไข และเมื่อคุณแก้ไขคุณก็ส่งกลับไปให้เจ้าหน้าที่ไปกลับไปกลับแบบนี้สามครั้งนะครับ ถ้าครบสามครั้งแล้วคุณยังแก้ไขไม่ถูกต้อง เจ้าหน้าที่เขาจะตัดสิทธิ์คุณทันทีเป็นไม่ผ่านการสมัครนะครับ คำถาม ถ้าไม่ผ่านการสมัคร ยังสมัครได้อยู่ไหม ยังสมัครได้ครับ แต่คุณต้องสมัครภายในวันที่ ห้า ตุลา ถ้าคุณสมัครหลังวันที่ ห้า ตุลาไม่ได้ครับ ดังนั้นถ้าคุณไม่ผ่านการสมัคร คุณต้องสมัครภายใน ห้า ตุลาเท่านั้น คุณถึงจะยังมีสิทธิ์อยู่นะครับ สถานะสุดท้ายคือสถานะผู้สมัคร สถานะนี้ก็คือเจ้าหน้าที่ได้การทำการตรวจนะครับ พิจารณาคำขอเราแล้ว แล้วเอกสารครบถ้วนถูกต้องทุกอย่างนะครับ สถานะนี้เจ้าหน้าที่เขาจะกดอนุมัติคำขอ แล้วก็เราก็จะเป็นผู้ที่ผ่านการสมัครทันทีนะครับ คนที่ผ่านการสมัครนะครับ ให้รอติดตามผลการสุ่มเรียงลำดับคิวนะครับ ที่จะไปทำงานอิสราเอลทางเพจ Facebook ที ไอ ซี Thailand สังเกตคำว่าผมกำลังพูดว่าสุ่มเรียงลำดับคิวที่จะไปทำงานอิสราเอล นั่นคือสิ่งที่คุณเข้าใจมาตลอดนะครับ ที่คุณดราม่าแล้วก่อนนะครับใน Facebook นะครับว่าทำไมมีการแซงคิวกันนะครับ ยื่นทีหลังทำไมได้ไปก่อนอนุมัติก่อนนะครับ ยังไม่ได้ไปนะ คิวที่แท้จริงก็คือจะอยู่หลังจากที่เรานะครับได้รับอนุมัติคำขอการสมัครแล้วนะครับ เขาจะรอการอนุมัติทั้งหมดจบกระบวนการจบทุกงานนะครับ จบทุกขั้นตอน แล้วเขาถึงจะทำการนะครับ สุ่มเรียงลำดับ อย่างบริสุทธิ์ยุติธรรมไม่ต้องห่วงครับเขามีการเชิญเจ้าหน้าที่นะครับระดับสูงของประเทศอิสราเอลนะครับแล้วก็ระดับสูงของประเทศไทยนะครับมาเป็นสักขีพยานและมันมีการสุ่มเรียงลำดับที่บริสุทธิ์ยุติธรรมนะครับโอเคเมื่อเราเข้าใจแล้วนะครับทั้งห้าสถานะนะครับ ผมจะขอเสริมในประเด็นของ การแซงคิวนะครับ อยากจะบอกว่าเวลาเรายื่นคำขอนะครับเจ้าหน้าที่เขาจะตรวจตามลำดับระยะเวลาของคำขอที่เข้ามานะครับ ปัญหาคือเจ้าหน้าที่ไม่ได้ตรวจจากคนคนเดียวครับ นะนึกภาพตามนะครับ เวลาคำขอไหลเข้ามานะครับ มันจะมีเจ้าหน้าที่ช่วยตรวจนะครับ แต่ละคนนะครับที่เขาจะได้รับคำขอเช่นผมมีเจ้าหน้าที่ตรวจอยู่สามท่านนะครับ คำขอที่หนึ่งจะไปกับเจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งคำขอที่สองจะไปกับเจ้าหน้าที่คนที่สองคำขอที่สามจะไปกับเจ้าหน้าที่คนที่สาม คำขอที่สี่ที่เข้ามาจะไปเจ้าหน้าที่คนที่หนึ่งเพราะฉะนั้นคนที่หนึ่งจะได้คำขอที่หนึ่งแล้วก็คำขอที่สี่ถูกไหมครับ ลองนึกภาพว่าคำขอเข้ามาเป็นหมื่นคำขอมันจะเป็นยังไง มันก็จะถูกต่อท้ายกันเรียงไปตามระยะเวลาคำขอที่เข้ามานะครับ เวลาคำขอที่เข้ามานะครับเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้มานั่งตรวจเรื่องนะครับกันทุกคนนะครับ เขายังมีงานประจำที่เขาต้องทำนะครับงานประจำนั่นคืออะไรงานประจำนั่นคืองานที่จะต้องจัดส่ง ผู้สมัครรุ่นที่สิบหกนะครับ ไปทำงานอิสราเอลให้เร็วที่สุดให้ได้มากที่สุดนะครับเพื่อให้ทุกคนในรุ่นที่สิบเจ็ดไงครับจะได้ไปเร็วขึ้นดังนั้นนะครับบางคนถ้าเขามีภารกิจเขาก็ต้องแยกไปนะครับส่งคนงานที่สนามบินมั่งจัดทำเอกสารมั่ง เขาไม่ได้ตรวจตลอดเวลานะครับ ก็จะมีเจ้าหน้าที่บางคนที่เขาพอว่างเขาก็จะตรวจแต่ก็จะตรวจในคิวของเขานะครับในคิวของเขาคิวของเขาคืออะไรเช่น คนที่หนึ่งก็จะตรวจคนที่หนึ่งแล้วมันก็จะข้ามไปคนที่สี่ แล้วคนที่สองสมมุติว่าเจ้าหน้าที่เขาไปส่งคนงานที่สนามบินพอดี คนที่สองเนี่ยก็ยังจะไม่ได้รับการตรวจคนที่สี่ตรวจก่อนถูกไหม อย่างนี้เขาเรียกว่าแซงคิวไหม ไม่ได้แซงคิวนะครับมันเป็น ช่วงเวลาลำดับของการเข้ามาของคำขอว่าไปตกที่เจ้าหน้าที่คนไหนแล้วเขาได้ตรวจไหมนะครับแต่ ของเจ้าหน้าที่แต่ละคนอ่ะเขาจะตรวจตามลำดับครับ หมายความว่าอย่างเช่นคนที่หนึ่งเนี่ย คนที่สี่จะมาแซงก่อนคนที่หนึ่งไม่ครับเขาจะต้องตรวจจากคนที่หนึ่งแล้วก็ไปคนที่สี่นะครับแล้วไปคนที่เจ็ดนะครับสมมติว่าเจ้าหน้าที่มีสามคนเนาะ ดังนั้นนะครับ โปรดเข้าใจนะครับว่า ตรงนี้ไม่ใช่คิวการบินไปทำงานนะครับเป็นคิวแค่การตรวจ แล้วการตรวจอย่างที่ผมบอกมันไม่ได้มีผลครับใครจะตรวจก่อนตรวจหลังเนี่ยสุดท้ายเขาก็ต้องเอาไปสุ่มอยู่ดี คนที่ผ่านคนแรกของการสมัคร กับคนที่ผ่านคนสุดท้ายนะครับ มีค่าเท่ากัน เพราะเวลาสุ่มแล้วคนที่ผ่านคนแรกอาจจะไปบินไปคนสุดท้าย คนที่ผ่านคนสุดท้ายเลยนะครับอาจจะไปได้บินไปคนแรก นี่คือข้อเท็จจริงที่อยากบอกเนาะจะได้ จะได้หยุดดราม่าเรื่องการแซงคิวแล้วก็ เครียดกับการรอผลพิจารณานะครับทีนี้ในประเด็นต่อไปที่ผมจะพูดก็คือ วันที่ห้าตุลานะครับวันพุธที่ห้าตุลาจะเป็นวันสิ้นสุดรับสมัคร วันที่สิ้นสุดรับสมัครคือวันอะไรนะครับ คือวันที่คำขอสุดท้ายในเวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีคนที่ยังไม่ได้สมัครจะยื่นคำขอได้ เน้นย้ำนะครับคนที่ยังไม่ได้สมัครจะยื่นคำขอได้ ไม่รวมถึงคนที่ยื่นมาแล้วแต่โดนส่งกลับแก้ไข อันนี้ต่อให้จะเป็นวันที่หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก ถ้าเจ้าหน้าที่เขายังไม่ปิดการรับงานแก้ไข คุณส่งได้ตลอด หมายความว่าถ้าวันที่ห้าตุลาคุณยังรอพิจารณาอยู่คุณไม่ต้องกังวลใจนะครับ เจ้าหน้าที่ยังไงเขาจะตรวจทุกคำขอแล้วเขาต้องส่งให้คุณแก้ไข ดังนั้นนะครับ เดี๋ยววันที่เขาจะหยุดแก้ไขเขาจะประกาศเป็นทางการอีกทีว่าเขาจะงดรับงานแก้ไขวันไหนเราต้องรีบส่งคำขอกลับมาให้ด่วนที่สุดนะครับ ประเด็นนี้เข้าใจเนาะว่าวันที่ห้าตุลาไม่ใช่วันสุดท้ายของการ รอพิจารณาหรือการแก้ไขนะครับคุณยังมีสิทธิ์อยู่คุณจะยังไม่ได้ไม่โดนตัดสิทธิ์ใดๆทั้งสิ้นนะครับแต่วันที่ห้าตุลาจะเป็นวันสุดท้ายของคนที่ไม่เคยยื่นคำขอเวลาสุดท้ายที่ยื่นได้คือ ห้าทุ่มห้าสิบเก้านาทีของวันที่ห้าตุลาครับ โอเคมาประเด็นสุดท้ายนะครับ ก็คือเป็นประเด็นเรื่องของ อ่า หลายๆท่านถามเข้ามาว่าจะมีวิธีไหนตรวจสอบผลการพิจารณานะครับ เนื่องจากจริงๆแล้วถ้ามันมีอีเมลระบบมันก็จะส่งไปที่อีเมลของคุณอยู่แล้วนะครับเวลาอีเมลเข้าไปเนี่ยมันก็จะแจ้งเตือนว่าคุณ โดนส่งกลับแก้ไขนะ คุณไม่ผ่านการอนุมัตินะนะครับหรือคุณได้รับการอนุมัติแล้วนะครับมันจะแจ้งไว้ไว้ตรงนั้นนะครับ แต่หลายๆท่านนะครับอาจจะไม่มีอีเมลหรือมีอีเมลแต่ใส่อีเมลผิดอ้อประเด็นอีเมลผิดนะครับคุณจะแก้ไขไม่ได้ถ้าเขาเจ้าหน้าที่เขาไม่ได้ส่งกลับแก้ไขมาให้เราเนาะเราจะต้อง รอให้เขาส่งกลับมาก่อนเราถึงจะแก้ได้แต่ถ้าว่าเขาอนุมัติไปเลยเนี่ยอ่ะมันก็แก้ไขอะไรไม่ได้นะครับก็ถือว่าคำขอมันจบไปนะครับ ดังนั้นนะครับในกรณีของคนที่มีปัญหาเรื่องพวกนี้ผมแนะนำให้คุณไปโหลดแอป Smart ที โอ อี เอ นะครับ มีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับที่ คุณจะสามารถโหลดแอป Smart ที โอ อี เอ ได้นะครับ จริงๆแอป Smart ที โอ อี เอ เนี่ยถูกสร้างมาเพื่อให้คนงานที่กำลังจะเดินทางไปทำงานนะครับได้มีข้อมูลไปแสดงให้กับเจ้าหน้าที่ไม่ว่าที่ด่านตรวจคนหางานหรือเจ้าหน้าที่ที่อยู่ ต่างประเทศนะครับที่จะต้องคอยช่วยเหลือเราไม่ว่าสถานทูตหรือว่าสำนักงานแรงงานไทยนะครับ เขาจะได้มีข้อมูลนะครับ เวลาช่วยเหลือเรานะครับแต่ ตรงนี้มันสามารถมาประยุกต์ใช้นะครับในการตรวจสอบผลการสมัครได้นะครับ username หรือหรือชื่อผู้ใช้ครับกับรหัสผ่านอะ ตัวเดียวกันกับเว็บหน้าเหลืองนะครับ ที โอ อี เอ คุณก็ใส่ ชื่อผู้ใช้นะครับก็จะเป็นเลขบัตรประชาชนนะครับแล้วก็รหัสผ่านนะครับก็ตามที่คุณตั้งหรือแล้วก็ติ๊กนะครับยอมรับทั้งสองช่องแล้วก็กดเข้าสู่ระบบครับ จากนั้นนะครับก็อย่างอื่นไม่ต้องดูครับว่าเราเราไม่ได้เดินทางเนาะเรากำลังเป็นผู้สมัครอยู่ให้มากดที่รายการคำขอครับตรงเครื่องหมายสีแดงตรงนี้นะ จากนั้นนะครับคุณจะเห็นรายการคำขอนะครับถ้าคุณเคยเดินทางไปทำงานต่างประเทศอ่ะคุณอาจจะเห็นคำขออื่นของคุณอ่ะอยู่ตรงนี้แต่คำขอล่าสุดมันจะเป็นแสดงก็คือที่คุณสมัครนะครับ คุณก็เข้าไปกดเข้าไปดูนะครับกดตรงตรงตัวหนังสือตรงนี้ได้เลยนะครับเมื่อกดเข้าไปเนี่ย มันก็จะขึ้น status รอพิจารณานะครับ หรือผ่านการสมัครนะครับหรือไม่ผ่านการสมัครจะปรากฏขึ้นตรงนี้นะมันมีประเด็นสำคัญที่ผมเป็นห่วงแล้วกันนะครับว่าหลายๆท่านไม่เข้าใจนะครับเนื่องจากแอปตัวนี้มันเป็นแอปที่ ยังไม่ได้ทำรองรับเกี่ยวกับการเรื่องรับสมัครนะครับซึ่งในอนาคตนะเราอาจจะพัฒนาต่อไป แต่ตอนนี้มันมีปัญหาว่า คำขอเนี่ยมันมีรองรับสำหรับคนที่เขายื่นคำขอปกตินะครับดังนั้นไอ้คำขอสมัครของรัฐจัดส่งเนี่ย มันก็เลยมีคำว่ารอแก้ไขเพื่อเข้าไปแก้ได้นะครับ เพราะฉะนั้นห้ามกดเข้าไปแก้ไขนะครับเพราะมันยังไม่สมบูรณ์ในการทำงานสำหรับการรับสมัครนะครับ คุณจะเข้าไปแก้ให้คุณเข้าไปแก้ตามที่ผมแนะนำใน อี พี ที่ห้านะครับหรือต้องเข้าไปแก้ที่เว็บนะครับนะครับเว็บเบราว์เซอร์ ไม่ว่าจะเป็น Google Chrome หรือว่า Firefox นะครับ คุณสามารถโหลดแอปพวกนั้นแล้วก็เข้าเว็บเข้าไปแก้ในเว็บหน้าเหลืองได้นะครับ แต่คุณห้ามมากด ใน การแก้ไขในแอปนะครับ อันนี้ผมห้ามขั้นตอนที่หนึ่งนะ แต่ถ้าคุณยังดื้อเข้ามานะครับ ดื้อเข้ามาอ่าไม่ว่ากัน อยากดื้อเข้ามาก็เข้านะครับ แต่สุดท้ายแล้วอันนี้คือสุดขีดแล้วนะครับ คุณห้ามกดโดยเด็ดขาดนะครับ เมื่อไหร่ที่คุณกดแก้ไขคำขอเนี่ย ปัญหาก็คือ เนื่องจากความไม่สมบูรณ์ของมันอ่ะ มันอาจจะทำให้ข้อมูลมันสูญหายไป หรือข้อมูลไม่ถูกส่งไปที่เจ้าหน้าที่ หรือเจ้าหน้าที่จะไม่เห็นการแก้ไขของคุณอะไรก็ตามเนี่ย มันเป็นความไม่สมบูรณ์ของแอปตัวนี้ที่ยังไม่ได้รองรับการสมัครนะครับ แล้วอีกประเด็นหนึ่งที่ผมอยากจะเตือนคือห้ามกดยกเลิกคำขอนะครับ เมื่อคุณกดยกเลิกคำขอเนี่ย คำขอของคุณน่ะ ก็ จะหายไปนะครับ แล้วคุณจะต้องสมัครใหม่เท่านั้นอย่างที่ผมพูดเมื่อต้นคลิปนะครับ ดังนั้น สองปุ่มนี้ห้ามกดนะ อันนี้คือวาระสุดท้ายที่คุณเข้ามาแล้วคุณยังดื้อนะครับ ถ้าคุณดื้อคุณก็รับผลกรรมเอาเองนะ เพราะถือว่าผมได้เตือนแล้วนะครับ ย้ำครั้งสุดท้ายการแก้ไขให้ไปทำที่เว็บหน้าเหลือง ที โอ อี เอ เท่านั้นนะครับ ตามคลิป อี พี ห้า ครับ ก่อนจบคลิปนะครับ ก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกคนนะครับ แล้วก็ หากยังไม่เข้าใจอีกนะครับ ก็ ฝาก คำถามไว้ใต้ คอมเมนต์ของช่อง YouTube นะครับ หรือจะไปเข้ากลุ่มไลน์ที่ผมทิ้งไว้ให้ก็ได้ครับ ไปถามจะมีเพื่อนๆช่วยกันตอบอยู่แล้วครับ ครับ ก็ขอกดติดตามกดแชร์กดไลค์นะครับ ช่อง Lungnoi ให้หน่อยนะครับ ทางช่องจะได้มีกำลังใจทำคลิปต่อๆไป วันนี้โชคดีนะครับ ใกล้วันหวยออกแล้ว ร่ำรวยทุกคนนะครับ สวัสดีครับ